สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับnee kaew ayng เหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม วันนี้นะคะมีแพ็คมาดาระอัปเกรดนะคะ แล้วก็กระเป๋าพัดมาดาระทุกคน หลายคนรอชุดนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้โทเค็นสากลนารูโตะด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมนี้จะหมดเท่าไหร่ไปดูกันครับ ต้องบอกเลยว่าน้องหลายคนชอบบอกว่านอกจากอิทาจิแล้วก็รอนี่แหละมาดาระนี่แหละทุกคน พี่แก้วโคตรพยายามอ่านอะ <laughs> เป็นคนชอบอ่านสลับนะคะ โอเค เดิมนะคะ รหัสนี้เนี่ยเป็นรหัสของน้องต้นข้าวนะคะ พี่แก้วใช้รหัสของน้องมาสุ่มอีกแล้วนะคะ ก็น้องมีโทเค็นเดิมเนี่ยอยู่ที่ 5 โทเค็นนะคะ ซึ่งอัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ยอยู่ที่ 259 อุ้ย ตอนแรกพี่แก้วเดากับน้องๆว่าต้องประมาณ300 โทเค็นขึ้นแน่ๆนะ โอ้ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่า ว่ากิจกรรมนี้จะออกเท่าไหร่นะคะ มีเพชรอยู่ที่ 4,704 เพชรนะครับ มา น้องมีตั๋วด้วย เดี๋ยวเราใช้ตั๋วกันเลยทุกคน อ่ะ เราใช้เล่นฟรีก่อนแล้วกันเนาะ โอเค พี่แก้วขออนุญาตใช้เล่นฟรีก่อนนะฮะ โอเค อุ้ยได้2โทเค็น โอเค เปิดเพื่อรับไอเทมทั้งหมดในแพ็คนะ อ่ะ เดี๋ยวเราอันนี้ อันนี้อ่ะ <laughs> ระหว่างสุ่มก็มีแบบแอบเห็นด้วยนะ เมื่อกำจัดศัตรูได้จะแสดงเอฟเฟกต์พิเศษ เมื่อยิงศัตรูล้มจะแสดงเอฟเฟกต์พิเศษ แล้วก็ขณะใช้ชุดพยาบาลจะแสดงเอฟเฟกต์พิเศษ เอฟเฟกต์ 2D พิเศษ เมื่อกำจัดศัตรู ก็คือเหมือนกันนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราสุ่มไปเรื่อยๆก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ ทุกคน ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้100โทเค็นจะออกไหมนะฮะ โอเคครับ ขอไปต่อเลยละกันนะครับ มา ลด 33% ปั๊บ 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 ออกพัดให้น้องก็ยังดีนะ ถ้าในตู้อะ เอาจริง อ่ะ ขอใช้แบบลดให้มันหมดก่อนนะฮะ ให้มันแล้วๆใจไปทุกคน โอ้ย โอเค มา ต่อกันครับ เฮ้ย เฮ้ย ใครหมดเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แก้วด้วยนะคะผมว่ากิจกรรมนี้โดนกันไปเท่าไหร่บ้างนะคะ โอ้ ก็ออก4อยู่เด้อ ก็ออก4อยู่นะทุกคน ลุ้นจัง ว้าว อยากแบบว่าโทเค็น100อะ รหัสนี้พี่แก้วเคยเอามาสุ่มให้น้องแล้วออกโทเค็น100นะทุกคน แต่ไม่รู้มันจะมีอีกไหมอะ โทเค็น100สำหรับรหัสนี้อะ ถ้าพี่แก้วสุ่มเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ มันไม่วนไปที่100เลยแวะ <laughs> สงสัยคลิปนี้จะเกลือนะเนี่ย โอ้โห วนไปที่1เก่งมาก เฮ้ย เอาว่ะ อย่างน้อยน้องก็ไม่ต้องแลกกระเป๋าพัดนะฮะ พี่แก้วเอามาให้นะคะ กระเป๋าพัดทุกคน <laughs> เอาวะ อย่างน้อยน้องก็แลกแค่ชุดอะเนาะ ฮึบ ฮึบ ไม่วนร้อย ถ้าร้อยอีกทีนึงนี่ดวงผมล้วนๆ ฟึ่ม ไม่มาฮะ โอเค ชึบ ปึ๊บ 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 โอ้โห ไม่มา ไปกันต่อครับ อุ้ยทุกคนพี่แก้วอยากรู้ว่าทุกคนหมดกันขนาดไหนอะสำหรับแบบกิจกรรมนี้อะพี่อยากรู้จริงๆนะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะทุกคน ใกล้ความฝัน ใกล้ความฝันของพวกเราละ ใกล้ความฝันละ เพชรน้องก็ใกล้ละ <laughs> เพชรเจ้าของรหัสก็ใกล้แล้วทุกคน ใครยังไม่ติดตามอย่าลืมติดตามนะครับ โอ้โห เอาละนะ เหลืออีกนิดเดียว ชึบ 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 ไม่มา อีกสักทีสองทีน่าจะได้แล้วแหละพี่แก้วว่านะ แค่คิดว่านะ 37 อุ๊ย น่าจะยัง น่าจะอีก2รอบได้มั้งทุกคน ร้อยไม่ออกอะรอบเนี้ย ร้อยไม่ออกอะ 55 อุ๊ย อีกทีเดียวเหรอ 55 ขาดอีก4เองเหรอ ขาดอีก4เอาแบบนี้ไหม เอาแบบทีละ1แล้วกัน มันขาดอีก4เองอะทุกคน โอ้โห อย่างนี้ อีก2ดิ เอาไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อีกทีนึง อีกทีนึงได้เลย ฟึบ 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 เรียบร้อย อุ๊ย <laughs> แขนกระแทกไปเลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปแลกเปลี่ยนให้น้องดีกว่า แล้วเดี๋ยวจังหวะนี้เรามาคำนวณเพชรกันว่ากิจกรรมนี้หมดเท่าไหร่นะฮะ โอเค อุ้ย ก็ถือว่ารับได้อยู่นะ กิจกรรมนี้นะครับ สำหรับชุดแพ็คมาดาระใช่ไหม อ่านไม่ผิดใช่ไหมทุกคน <laughs> หมดไป 2,255 เพชรนะครับ ได้ในส่วนของกระเป๋าพัดกับชุดเต็มๆนะคะ นี่แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูดีว่ามันเป็นยังไงอ่ะ ไอพวกเอฟเฟกต์เนี้ย หรือมันต้องใช้ตอนที่ใส่ทุกคน นี่ไง กำจัด ตึ๊ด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  โอ้ มันเป็นจังซี่ แล้วก็แบบล้มครับ เวลายิงล้ม ปึ้ง อ๋อ คือเอฟเฟกต์ขึ้นเหมือนกัน แต่ดูใช้กล่องพยาบาล แล้วเราหันหลังทำไมวะ อุ๊ย กล่องพยาบาลเท่ว่ะ อุ๊ย เก้กล่องพยาบาลเท่เวอร์อะ วิสวยสวยชอบกล่องพยาบาลจัดเลย โอเค คลิปนี้ใครหมดเท่าไหร่ยังไงนะคะ ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ คลิปนี้ถือว่าไม่ได้เกลือมากนะครับ 2255 นะครับ เลขกำลังสวยเลยยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากิจกรรมหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวกันครับ บ๊ายบาย
แล้วมันสนุกนึกถึงช่องในแก้วเองเอามาเล่นกันให้สนุกไลฟ์สดทุกวันคลิปนี้ให้ดูไม่ว่าเกมของเล่น